นิทานสอนใจเรื่องความเสมอภาคในชีวิต นานมาแล้วในอาณาจักรที่ห่างไกล มีเมืองหนึ่งชื่อว่า นครศิลา ซึ่งเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่ง ผู้คนในเมืองนี้ต่างอาศัยอยู่ในบ้านหลังงาม และมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ทว่าภายใต้ความเจริญที่เห็นอยู่นั้น เมืองนครศิลาได้ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน มีชนชั้นสูงที่ครองความมั่งคั่ง และชนชั้นล่างที่ทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพ ชีวิตของคนชั้นล่างเต็มไปด้วยความยากลำบากและความไม่ยุติธรรม ผู้คนต่างเชื่อว่าชะตากรรมของพวกเขาถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่เกิด ว่าจะต้องอยู่ในสถานะที่ต่ำต้อยโดยไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนอกกำแพงเมือง มีเด็กหนุ่มชื่อแก้ว เขาเกิดมาในครอบครัวยากจน พ่อแม่ของเขาทำงานเป็นชาวนา แก้วเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ แม้เขาจะมีจิตใจดีงามและเฉลียวฉลาด แต่ความยากจนและสถานะทางสังคมของเขา กลับเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงโอกาสต่างๆได้ เช้าวันหนึ่ง แก้วได้ยินข่าวว่า พระราชาแห่งนครศิลาได้ประกาศให้มีการสอบแข่งขันเพื่อคัดเลือกขุนนางรุ่นใหม่ ทุกคนที่ผ่านการสอบจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นขุนนางของพระราชา ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากชนชั้นใดก็ตาม นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของนครศิลาที่เปิดโอกาสให้ผู้คนจากชนชั้นล่าง สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นปกครองได้ แก้วรู้สึกตื่นเต้นมาก เขาตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมการสอบแข่งขันนี้ แม้ว่าเพื่อนบ้านและคนรอบตัวจะหัวเราะเยาะเขา และบอกว่า เจ้าคิดจะสอบแข่งขันกับลูกหลานขุนนางหรือ เจ้าเป็นแค่ลูกชาวนา ไม่มีทางจะชนะพวกเขาได้หรอก แต่แก้วไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจเดินทางเข้าไปในเมือง เพื่อขอความช่วยเหลือจากตาวัน ชายชราคนหนึ่งที่เป็นที่รู้จักในฐานะ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาล้ำเลิศ ตาวันเคยเป็นขุนนางในวังมาก่อน แต่ลาออกมาทำงานเป็นครูสอนเด็กยากจนในหมู่บ้าน ตาวันเห็นศักยภาพในตัวแก้ว และเต็มใจจะช่วยเหลือเขาในการเตรียมตัวสอบ ตาวันกล่าวว่า ความรู้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงคนที่มีทรัพย์สิน ความตั้งใจและความเพียรพยายามต่างหาก ที่เป็นกุญแจสำคัญ แก้วเริ่มต้นการเรียนอย่างจริงจัง เขาใช้เวลาทุกวันในการอ่านหนังสือ ฝึกคิดวิเคราะห์ และฝึกการเขียนตอบคำถามที่ตาวันเตรียมให้ เขาต้องทำงานในไร่นาช่วยครอบครัวตอนเช้า แต่ช่วงบ่ายถึงค่ำเขาจะกลับมาทบทวนบทเรียน ความเหน็ดเหนื่อยไม่เคยทำให้เขาหยุด เพราะเขารู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวในชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งถึงวันที่การสอบแข่งขันเริ่มต้นขึ้น แก้วเดินทางไปยังพระราชวัง พร้อมกับผู้เข้าสอบคนอื่นๆ ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของขุนนางผู้มีฐานะดี ทุกคนต่างมีเสื้อผ้าหรูหราและเครื่องเขียนแพงๆ ขณะที่แก้วมีเพียงชุดธรรมดาและกระดาษกับปากกาที่เก่าเก็บ เขารู้สึกประหม่ามากเมื่อมองไปรอบๆ เห็นว่าทุกคนดูมั่นใจและเตรียมตัวมาอย่างดี แต่แก้วไม่ได้ยอมแพ้ เขาจำคำสอนของตาวันได้ว่า ความรู้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงใคร ความรู้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถไขว่คว้ามาได้ถ้ามีใจที่แน่วแน่ การสอบเริ่มต้นขึ้น ข้อสอบเต็มไปด้วยคำถามที่เกี่ยวกับการบริหารบ้านเมือง ศาสตร์ต่างๆ และการแก้ไขปัญหาของสังคม แก้วใช้ทุกอย่างที่เขาเรียนรู้จากตาวันมาอย่างเต็มที่ เขาทำข้อสอบด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น แม้จะมีความกดดันจากรอบตัว แต่เขาก็ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมาขัดขวางจิตใจของเขา หลังจากการสอบเสร็จสิ้น พระราชาได้ประกาศผลในวันรุ่งขึ้น แก้วแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ชื่อของเขาอยู่ในรายชื่อของผู้ที่สอบผ่าน เขาได้อันดับสูงสุดในบรรดาผู้เข้าสอบทั้งหมด ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้แก้วรู้สึกภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับเมืองนครศิลา พระราชาได้ทรงตรัสว่า ชีวิตของผู้คน ไม่ควรถูกกำหนดด้วยชนชั้นหรือสถานะที่พวกเขาเกิดมา แต่ควรถูกวัดด้วยความสามารถและจิตใจที่ดีงาม พระราชาได้แต่งตั้งแก้วให้เป็นขุนนางที่ปรึกษาของราชสำนัก และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แก้วได้ใช้ความรู้และความเมตตาในการช่วยเหลือชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ชนชั้นล่าง แก้วรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นที่การให้โอกาสที่เท่าเทียมกันแก่ทุกคน แก้วไม่เพียงแต่ทำงานเพื่อปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของผู้คน แต่ยังเป็นแบบอย่างให้แก่ชาวนครศิลาทุกคน เขาแสดงให้เห็นว่าความเสมอภาคในชีวิต ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสถานะหรือทรัพย์สิน แต่เป็นเรื่องของจิตใจ ความมุ่งมั่น และความพยายามที่จะทำในสิ่งที่ดี หลายปีผ่านไป เมืองนครศิลาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ทุกคนได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าพวกเขาจะเกิดมาในครอบครัวชนชั้นใด ชีวิตของผู้คนในเมืองนี้เต็มไปด้วยความหวังและความเท่าเทียม ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างชนชั้นอีกต่อไป ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาและความสามารถของแต่ละคน ก็ถูกนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ของส่วนรวม แก้วกลายเป็นคนที่เคารพรักของชาวเมือง และเขาไม่เคยลืมคำสอนของตาวันว่า ความเสมอภาคไม่ได้หมายความว่า เราทุกคนต้องมีสิ่งของเหมือนกัน แต่หมายถึงการที่เราทุกคนมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชีวิตที่เสมอภาคไม่ขึ้นอยู่กับสถานะหรือทรัพย์สินที่เราเกิดมา แต่อยู่ในโอกาสและความตั้งใจในการพัฒนาตนเอง ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเรา ขึ้นอยู่กับความพยายามและความมุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งที่ดีให้กับตนเองและสังคม นิทานสอนใจเรื่อง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย มีเมืองหนึ่งชื่อว่า นครปัญญา เมืองนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของความรู้และคุณธรรม ผู้คนในเมืองต่างเชื่อมั่นว่า การบอกความจริงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แม้กระทั่งพระราชาผู้ปกครองเมือง ก็ปฏิบัติตามหลักการนี้อย่างเคร่งครัด พระราชาชื่อว่า พระเจ้าธรรมราช พระองค์เป็นที่รู้จักในฐานะกษัตริย์ผู้มีจิตใจที่เที่ยงธรรมและเมตตา ใครก็ตามที่มาหาพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ จะได้รับความช่วยเหลือเสมอ ในเมืองนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสิน เป็นคนที่เฉลียวฉลาด และเป็นที่รักของคนในชุมชน แต่เขามักจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิต โดยเฉพาะเมื่อเจอความล่อใจให้โกหกเพื่อหลีกหนีปัญหา อย่างไรก็ตาม พ่อของศิลเคยสอนเขาตั้งแต่ยังเด็กว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แม้ว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือลำบากมากมาย แต่ความจริงจะปกป้องเราเสมอ คำสอนนี้ฝังแน่นอยู่ในใจของศิลเสมอมา วันหนึ่ง ศิลได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่ราชวัง เขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก และตั้งใจทำงานด้วยความขยันขันแข็ง แต่ในวันหนึ่งที่เขากำลังทำงานในห้องเก็บสมบัติของราชวัง เขาบังเอิญทำแจกันล้ำค่าของพระราชาแตก แจกันนี้เป็นสมบัติที่มีความสำคัญต่อพระราชา เพราะเป็นของขวัญจากกษัตริย์แห่งแคว้นเพื่อนบ้าน หากพระราชารู้ว่าสมบัติล้ำค่านี้เสียหายไป ศิลกังวลว่าเขาอาจจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง เพื่อนร่วมงานของศิลแนะนำว่า เจ้าอย่าไปบอกความจริงเลย ถ้าพระราชารู้ เจ้าจะถูกไล่ออกจากงานแน่ๆ แค่บอกว่าแจกันแตกเพราะเหตุสุดวิสัย พระราชาอาจไม่ลงโทษเจ้าหนักก็ได้ ศิลยืนครุ่นคิดอยู่สักพัก เขารู้สึกกลัวและไม่อยากเสียงานที่เขารักนี้ แต่คำสอนของพ่อเกี่ยวกับความจริงดังก้องขึ้นมาในหัวใจ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ศิลตัดสินใจที่จะไปบอกความจริงกับพระราชา เขารู้ดีว่าอาจจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เจ็บปวด แต่เขาเลือกที่จะยึดมั่นในความจริง ศิลเดินเข้าไปในท้องพระโรง เข่าทั้งสองข้างสั่นเล็กน้อย แต่เขายืนตรงต่อหน้าพระเจ้าธรรมราช และกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า พระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนทำแจกันล้ำค่าของพระองค์แตก ข้าพระพุทธเจ้าขออภัยเป็นอย่างสูง และยินดีรับโทษที่พระองค์จะลงโทษ ทุกคนในท้องพระโรงต่างเงียบสนิท ทุกสายตาจ้องมองมาที่ศิลด้วยความตกใจ เพราะไม่มีใครคิดว่าศิลจะกล้ายอมรับผิดโดยตรงเช่นนี้ พระเจ้าธรรมราชนิ่งเงียบครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่า เจ้าน่าชื่นชมมากที่กล้าบอกความจริง ข้ารู้ดีว่าแจกันนั้นมีความสำคัญ แต่มันไม่สำคัญเท่าความซื่อสัตย์ในหัวใจของเจ้า การที่เจ้าเลือกที่จะยอมรับความผิด แทนที่จะปกปิด มันแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่กล้าหาญ พระราชามองหน้าสินด้วยแววตาอ่อนโยน ก่อนที่จะกล่าวต่อว่า ข้าจะไม่ลงโทษเจ้า เพราะเจ้าบอกความจริงและแสดงให้เห็นถึงคุณธรรม แต่ข้าหวังว่าเจ้าและคนอื่นๆในราชสำนัก จะเรียนรู้เรื่องนี้ว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต สินรู้สึกโล่งใจอย่างยิ่ง เขาขอบคุณพระราชาและสัญญาว่าจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อไป คำพูดของพระราชานั้นไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้กับเขา แต่ยังเป็นบทเรียนที่เขาจะจำไว้ตลอดชีวิต ข่าวการที่สินกล้ายอมรับความผิดและการให้อภัยของพระราชาแพร่กระจายไปทั่วนครปัญจา ผู้คนเริ่มพูดถึงความซื่อสัตย์และความกล้าหาญในการบอกความจริง คนในเมืองนี้เริ่มตระหนักว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษาและปกป้อง ไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับความยากลำบากแค่ไหน ความจริงจะยังคงอยู่เสมอ แต่เรื่องของศิลป์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลายเดือนต่อมา เมืองนครปัญญาต้องเผชิญกับวิกฤตการเมือง พระราชาได้ส่งทูตไปเจรจากับแคว้นเพื่อนบ้านเพื่อสร้างสันติภาพ แต่กลับพบว่ามีขุนนางบางคนแอบส่งข่าวเท็จไปยังศัตรู ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรตึงเครียด พระเจ้าธรรมราชรู้สึกหนักใจอย่างมาก เพราะพระองค์ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครในราชสำนักได้ พระราชาเรียกศิลป์มาพบและกล่าวว่า เจ้าคือคนที่ข้าวางใจมากที่สุดในราชสำนัก เพราะเจ้าพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าความจริงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเจ้า ข้าต้องการให้เจ้าช่วยค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และช่วยนำความยุติธรรมกลับคืนสู่ราชสำนัก ศิลป์รับภารกิจนี้ด้วยความภาคภูมิใจและตั้งใจ เขาใช้ความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่นในการสืบสวนเรื่องราวต่างๆ ในที่สุดเขาก็พบว่าขุนนางหนึ่งในราชสำนักเป็นผู้ทรยศและส่งข่าวเท็จไปยังแคว้นศัตรู ศิลป์นำความจริงนี้ไปบอกกับพระราชา ทำให้ขุนนางผู้ทรยศถูกจับกุม และความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง พระราชารู้สึกขอบคุณศิลป์อย่างยิ่ง และพระองค์ได้ประกาศให้ศิลป์เป็นที่ปรึกษาเอกของราชสำนัก ศิลป์ได้รับความเคารพจากทุกคนในเมืองนครปัญญา เขาเป็นตัวอย่างของคนที่ยึดมั่นในความจริง และใช้ความจริงนั้นในการแก้ไขปัญหาและสร้างความยุติธรรมให้แก่สังคม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่มีวันตาย แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายที่ขวางกั้น แต่ความจริงจะยังคงอยู่เสมอ ผู้ที่ยึดมั่นในความจริง จะได้รับการปกป้องและความไว้วางใจจากผู้คน นิทานสอนใจเรื่อง ความสุขของชีวิต ในหุบเขาอันเขียวขจีของหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่าหนองน้อย หมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรโดดเด่นไปกว่าแปลงนาข้าวที่สลับกับไร่ผัก และบ้านไม้เก่าๆที่เรียงรายอยู่บนถนนสายเล็กๆแต่สิ่งที่ทำให้หนองน้อยพิเศษคือ ความสงบสุข ที่แผ่ขยายอยู่ทุกที่ ผู้คนในหมู่บ้านนี้ ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย พวกเขาไม่ต้องการสิ่งหรูหราหรือทรัพย์สมบัติมากมาย ทุกคนพอใจในสิ่งที่ตนมีและความสุขของพวกเขาก็มาจากสิ่งที่เรียบง่าย ตาเย็น ชายชราคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆริมธาร ซึ่งไหลผ่านหมู่บ้าน เป็นผู้ที่รู้จักและเคารพนับถือกันอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวบ้าน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงชาวนา และไม่มีสิ่งของล้ำค่ามากมาย แต่ตาเย็น กลับเป็นคนที่เต็มไปด้วยความสุข และความสงบในจิตใจ ทุกๆวัน ตาเย็นจะตื่นขึ้นมาก่อนฟ้าสาง ดื่มน้ำชาร้อนๆจากถ้วยดินเผาที่เขาใช้มาหลายสิบปี และนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมธาร ชื่นชมความเงียบสงบของธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำไหล และนกที่ร้องเพลงอยู่บนยอดไม้ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ตาเย็นนั่งอยู่ที่เดิมเหมือนทุกวัน น้อย เด็กชายวัย12 ขวบ ผู้ที่มักจะมาหาตาเย็นบ่อยๆเดินมาหาเขาพร้อมกับความสงสัยในใจ น้อยชื่นชมตาเย็นมาตลอด แต่เขาไม่เข้าใจว่า ทำไมตาเย็นถึงดูมีความสุขได้ทุกวัน ทั้งๆที่ไม่มีสมบัติอะไรเหมือนคนอื่นๆในหมู่บ้าน ตาเย็นครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมท่านถึงมีความสุขได้ทุกวัน ทั้งๆที่ท่านไม่มีเงินทองมากมาย หรือบ้านหลังใหญ่เหมือนคนอื่นๆครับ ตาเย็นยิ้มบางๆก่อนที่จะวางถ้วยชาลงบนตัก น้อยเอ๋ย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของภายนอกหรอก มันอยู่ที่ในใจของเรา ถ้าใจเราสงบ และพอใจในสิ่งที่มี เราก็จะมีความสุขเอง น้อยนั่งลงข้างๆตาเย็น มองใบไม้ที่สั่นไหวไปตามแรงลม และคิดตามที่ตาเย็นพูด ตาเย็นครับ ถ้าชีวิตมีแต่ความลำบาก เราจะหาความสุขได้ยังไงครับ หลานเอ๋ย ความลำบากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าเราจะรวยหรือจะจน สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขท่ามกลางความลำบากได้ คือการยอมรับมัน และไม่ยอมหนีจากมัน ชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนการเดินทางไปเรื่อย ไม่มีอะไรต้องรีบร้อน ไม่มีเป้าหมายที่ต้องไปถึงเร็วเกินไป ทุกก้าวย่างในชีวิต มีความหมายในตัวของมันเอง หากเรารู้จักชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรา แม้แต่เสียงน้ำไหล เสียงลม หรือความเงียบ เราก็จะพบกับความสุขที่ไม่ต้องซื้อหา น้อยพยักหน้า แต่ยังคงสงสัยว่า ในชีวิตจริงจะทำอย่างไร ให้มีความสุขท่ามกลางความยากลำบาก และเขาได้กลับไปคิดเรื่องนี้ต่อที่บ้าน เวลาผ่านไป น้อยเติบโตขึ้น กลายเป็นชายหนุ่มที่ทำงานหนักในไร่ของตน เขาทำงานทุกวันตั้งแต่เช้าจดเย็น แต่เขาก็ยังไม่พบว่าตัวเองมีความสุขอย่างที่ตาเย็นพูด เขามักจะคิดถึงสิ่งที่ขาดแคลนในชีวิต ต้องการที่จะมีทรัพย์สินมากขึ้น เพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองหรือปากท้อง วันหนึ่ง น้อยตัดสินใจกลับไปหาตาเย็นอีกครั้ง เพื่อถามถึงความลับของความสุขที่แท้จริง ขณะนี้ตาเย็นอายุมากขึ้นแล้ว แต่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนทุกวัน ตาเย็นครับ ผมทำงานหนักทุกวัน แต่ผมยังไม่รู้สึกว่ามีความสุขเหมือนที่ท่านบอก ความสุขมันหายไปไหนหรือครับ ตาเย็นยิ้มอ่อนโยนและพูดว่า น้อยเอ๋ย ความสุขไม่ได้หายไปไหน มันอยู่กับเราตลอดเวลา แต่บางครั้งเรามองไม่เห็นมัน เพราะใจเรามัวแต่วิ่งหาสิ่งอื่น ที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุข หากเจ้าลองหยุดและมองดูรอบๆตัว ความสุขนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นการได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ได้ยินเสียงนกร้อง หรือแม้แต่การได้หายใจเฮือกใหญ่ในยามเช้า สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่อยู่กับเรามาตลอด แต่เราอาจไม่เคยสนใจมัน น้อยเริ่มเข้าใจว่า การที่เขาไม่พบความสุขในชีวิต อาจเป็นเพราะเขามัวแต่กังวลและวิ่งหาความสำเร็จภายนอก โดยลืมมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเขาเสมอมา เขากลับมาทบทวนชีวิตของตนเอง และเริ่มมองหาความสุขจากสิ่งที่เขามีอยู่ เช่นการได้ทำงานในไร่นาที่เขารัก การได้เห็นทุ่งข้าวเขียวขจี การได้ใช้เวลากับครอบครัว และการได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ในยามเย็น หลายปีผ่านไป น้อยเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงคำสอนของตาเย็น เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียง ไม่วิ่งหาทรัพย์สมบัติหรือความสำเร็จที่เกินความจำเป็นอีกต่อไป น้อยพบว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขนั้น ไม่ได้เกิดจากสิ่งของที่เรามี แต่เกิดจากใจที่สงบและรู้จักพอในสิ่งที่มีอยู่แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของภายนอก แต่เกิดจากการมีใจที่พอเพียงและสงบ การชื่นชมความงดงามของธรรมชาติและสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวทำให้เราพบกับความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ